แล้วรอบนะครับมันเป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้ได้น้องบอสกับน้องเอิญมาร่วมแบบเปิดตัวผลิตภัณฑ์ในครั้งนี้ครับ
อันนี้ดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้น้องบอสกับโนอึลมาช่วยนะคะ เพราะว่าเราเป็นการเปิดตัวสินค้า ผลิตภัณฑ์สกินแคร์รังนกนะคะ เป็นอันแรกของประเทศไทยเลยนะคะ ก็มีความยินดีมากๆเลยนะคะค่ะ
พูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยครับเห็นว่าเป็นสูตรใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ คือผลิตภัณฑ์รังนกเนี่ยนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ สกินแคร์รังนกนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่เราใส่สารสกัดรังนก ซึ่งสกัดด้วยวิธีธรรมชาติ 100%นะคะ ไม่มีการใช้สารเคมีเลย แล้วมาผสมกับ ingredient ระดับ world ทั้งนั้นเลย world class หมดเลยนะคะ เพื่อจะให้มีผลนะคะในการใช้บำรุงผิวพรรณของตัวเองของทุกๆคนนะคะ ใช้ได้กับทุกๆคน และตอนนี้มีวางขายอยู่ทุกแห่งของ วัตสันนะคะ550 สาขาทั่วประเทศค่ะ
ครับขออนุญาตถามความรู้สึกน้องๆครับว่าเป็นยังไงบ้างครับได้มาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้ด้วย
รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับผมที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการเปิดตัวของแบรนด์ Nestme นะครับผมก็บอกเลยว่าวันนี้ ทุกคนน่ารักมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เห็นว่าเป็นแบบเหมือน fan meeting ย่อมๆสำหรับใครที่มาร่วมกับในงานครั้งนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างครับได้ร่วมเล่นเกมกับแฟนๆด้วย
ก็ สนุกครับผมเพราะว่าส่วนตัวก็เป็นคนที่แบบชอบเล่นเกมอยู่แล้วได้มาเล่นกับแฟนๆทุกคนก็ยิ่งสนุกเข้าไปใหญ่ครับแล้วก็เรื่องเพลงเนาะที่เมื่อกี้บอกไปมีเพลงพิเศษที่เราทั้งสองคนเนาะยังไม่เคยร้องที่ไหนใช่ไหม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
ทำไมขออนุญาตถามทำไมถึงต้องเป็นพรีเซนเตอร์สองคนนี้ครับทำไมต้องเป็นคู่นี้ด้วย
เพราะ น้องๆเนี่ยเหมาะสมกับtarget ลูกค้าของเรามากเลย เพราะว่า
อยู่เป็นนะ
<laughs> เพราะว่าเราเป็น ผลิตภัณฑ์สกินแคร์รังนกนะคะ ที่สามารถใช้ได้ในราคาที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ใช้ในทุก age group ค่ะ
ครับน้องๆเป็นไงบ้างครับเขาแบบว่าวันนี้มีมาร้องเพลงเพื่อแบบเป็นแบบว่าฝากแฟนๆด้วยเนาะ ใช่ไหมครับมาร้องเพลงด้วยเอาใจแฟนๆเป็นไงบ้างครับแฟนๆกรี๊ดมาเล่นเกม
อ๋อวันนี้ทุกคนแบบให้การต้อนรับอบอุ่นมากเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณโบโน่ทุกคนมากเลยครับวันนี้ได้ทั้งเล่นเกมเนาะได้อย่างใกล้ชิดกับแฟนๆแล้วก็มีการ ถ่ายรูปด้วยแล้วก็มีการร้องเพลงนะครับผมวันนี้
ครับ
happy มากเลยครับ
ครับช่วยฝากถึงในฐานะพรีเซนเตอร์หน่อยก็ได้ครับฝากถึงแฟนๆเผื่อใครที่ไม่ได้มาร่วมในงานวันนี้อาจจะไปซื้อใช้ตามอะไรอย่างนี้แล้วอาจจะได้ร่วมสนุกร่วมจอยกับเราได้
ใครที่ไม่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับผมก็สามารถไปหาซื้อได้นะครับผมตามวัตสันนะครับผมสำหรับ Nestme นะครับผมก็ใครที่
ค่ะ
หานะครับผมผลิตภัณฑ์ดีๆอยู่นะครับผม Nestme ตอบโจทย์ทุกคนแน่นอนครับผมฝากด้วยนะ
ใช่ครับ ผมฝาก Nestme ด้วยนะครับ
สามารถติดตามหรือซื้อได้ที่ช่องไหนนะครับอีกสักรอบหนึงครับ
ขอบคุณมากค่ะ ช่องทางการขายของเรานะคะ ก็ถ้าเป็นออฟไลน์ก็คือทางวัตสันนะคะ ทั่วประเทศนะคะ ขณะเดียวกันเราก็จะมีทั้ง LINE นะคะของ Nestme Official นะคะ Facebook Nestme Official เช่นเดียวกันค่ะ
โอเคขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ